วันนี้เจอกับคุณครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์สู่งานอาชีพ1นะคะ เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยเทคโนโลยีเบื้องต้นนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้งานแป้นพิมพ์ค่ะนักเรียนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเราไปรู้จักกับ การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นกันนะคะว่าแป้นพิมพ์ของเราเนี่ยบนคีย์บอร์ดเนี่ยมีส่วนสำคัญ 4 ส่วนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนที่1นะคะลูกส่วนที่1ก็จะเป็นแป้นตัวอักษรนะคะ จะอยู่โซนสีเขียวด้านนี้นะคะ เด็กๆอาจจะเป็นเฉพาะตัวอักษร 1 แป้นตัวอักษรเนี่ยจะมี ตัวอักษรทั้งหมด 3 ตัวนะคะ 1 คือตัวภาษาอังกฤษ 1 ตัว แล้วก็ตัวภาษาไทย 2 ตัวนะคะ ต่อไปแป้นฟังก์ชันนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ โซนสีส้มนะคะ เด็กๆแต่ละฟังก์ชันก็จะมีการทำงานที่ต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะ แป้นควบคุมก็จะเป็นแป้นที่เอาไว้เลื่อนตำแหน่งนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ส่วนต่อไปนะคะลูกเป็นแป้นตัวเลขนะคะ ก็จะแยกตัวเลขออกมาเฉพาะ ไว้เฉพาะเลยนะคะ เพื่อที่จะใช้งานได้สะดวกจะมีแค่เฉพาะตัวเลขแล้วก็เครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ปุ่ม Enter เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าแป้นพิมพ์เบื้องต้นมีทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ วันนี้ครูบุ๋มก็มีกิจกรรมที่ให้เด็กๆช่วยครูบุ๋มนะคะเราจะไปดูกันเลย วันนี้นะคะครูบุ๋มก็จะมีแป้นพิมพ์ขนาดเล็กอันนี้นะ จะไม่รวมกับแป้นพิมพ์ตัวเลขนะคะ จะเป็นแป้นพิมพ์เฉพาะตัวอักษรนะคะ หรือแป้นพิมพ์ตัวย่อๆ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานนะคะ กิจกรรมแป้นพิมพ์หรรษานะคะ เด็กๆกิจกรรมแป้นพิมพ์หรรษานะ อยู่ในใบงานนี้นะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะ โชว์ตัวอย่างให้ดูนะคะ ให้นักเรียนเตรียมนะคะ ลูกเตรียมใบงานรอครูบุ๋มได้เลย อย่าลืมเตรียม ดินสอกับยางลบด้วยนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ตัวอย่างกิจกรรมที่จะให้นักเรียนช่วยเป็นยังไง ครูบุ๋มขอย้ายไว้ แป้นพิมพ์ของเรานะคะ ก็ จะเป็นแป้นพิมพ์ตัวเลขค่ะนักเรียนค่ะครูบุ๋มก็จะมีโจทย์ให้นักเรียนนะคะ โจทย์ให้นักเรียนตรงนี้เห็นไหม เป็นคำนะคะ ลูกเป็นคำที่ให้นักเรียนช่วยครูบุ๋มหานะคะ ลูกหา ว่า หาว่าพยัญชนะนะคะ ภาษาอังกฤษหรือตัวเลขหรือสัญลักษณ์ในแป้นพิมพ์นะคะ1แป้นเนี่ย ตรงกับแป้นพิมพ์ใดอย่างเช่นสระ A ค่ะนักเรียนดูสระ A นะลองหาสระ A ช่วยครูบุ๋มซิ สระ A อยู่ตรงนี้ค่ะลูก สระ A อยู่ตรงตัว G ใช่ไหมคะก็ครูบุ๋มจะมีช่องว่างตรงนี้ให้นะคะให้นักเรียนเขียนตัว G ลงไปนะคะลูกตัว G นะคะต่อไปคอควายค่ะก็ค่อยๆไล่มาหาคอควายอยู่ตรงเลขอะไรคะลูกเลข8อยู่ด้านขวาบนนะคะ อยู่ตรงเลข8นะคะเราก็จะเขียนเลข8นะคะแทนค่าคอควายต่อไปรอเรือค่ะลูกรอเรือรอเรือของเราจะอยู่ตรง ตัวอักษร I นะคะลูก I นะคะ เสร็จแล้วเราก็เขียน I ต่อไปสระอือสระอือนะคะอยู่ตรงตัว N นะคะลูกอยู่ตรงตัว N ด้านนี้นะคะ ต่อไปไม้เอกค่ะลูกไม้เอก ไม้เอกอยู่ตรงตัว J นะคะตัว J ตรงนี้เราก็เขียนไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะคะลูกออ่างค่ะลูกอาจจะใช้เวลาหาหน่อยนะคะเด็กๆยังอาจจะไม่คุ้นเคยกับแป้นพิมพ์ค่อยๆใช้เวลาหานะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ให้เด็กๆช่วยครูบุ๋มก่อนนะคะต่อไปออ่างค่ะลูกออ่างออ่างอยู่ตรงตัว V ค่ะเราก็เขียน V ลงไปนะคะต่อไปตัวงองูงองูอยู่ด้านขวามือค่ะเป็นสัญลักษณ์ลูกน้ำนะคะ และต่อไปคำว่าพิมพ์เริ่มต้นด้วยพอพานอยู่ตรงตัว R ค่ะอยู่ตรงตัว R ตรงนี้นักเรียนก็เขียนตัว R ลงไปเป็น เกมคล้ายๆฝึกให้นักเรียนนะคะดูศึกษาแป้นพิมพ์ค่ะ ต่อไปเป็นคำว่าพิมพ์นะคะเด็กๆเราจะเริ่มต้นด้วยพอพานนะคะดูซิว่าพอพานอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะค่อยๆหาใจเย็นๆนะคะเด็กๆตัวพอพานจะอยู่ที่ตัวอักษรตัว R นะคะเราก็เขียนตัว R พิมพ์ใหญ่ลงไปเลย ต่อไปสระอิ อยู่ตรงตัว B นะคะตัว B เราก็เขียนตัว B ลงไปแล้วก็มอม้านะคะเป็นลูกน้ำด้านล่างนะคะตรงนี้ โอเคต่อไปตัวพอพานเรามีแล้วนะคะเราหาเจอแล้วก็เขียนตัว R ลงไปได้เลยค่ะและตัวสุดท้ายคือตัวกลันนะคะลูกกลันจะอยู่ที่ตรงตัว N นะคะตัว N ตรงนี้นะคะเมื่อเราได้แล้วก็จะเป็นการหาสัญลักษณ์กับตัวอักษรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเกมให้เด็กๆช่วยครูบุ๋มนะคะ ต่อมานะคะเป็นกิจกรรมชวนคิดค่ะเด็กๆค่ะครูบุ๋มจะมีสัญลักษณ์อยู่ข้างล่างนะคะให้เด็กๆช่วยหาคำศัพท์ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้คำศัพท์ของเราจะคืออะไร เดี๋ยวดูซิว่าใครจะช่วยครูบุ๋มหาคำตอบได้เอ่ยมาเริ่มต้นที่ตัว V ค่ะ ตัว V นะคะ ตัว V จะคือตัวเราจะใช้สัญลักษณ์ตัวอักษรตัวด้านล่างนะคะลูกตัวด้านล่างนะเน้นตัวข้างล่างนะเราจะยังไม่ใช้ตัวอักษรตัวด้านบนนะคะเด็กๆตัว V คือออ่างค่ะ ต่อไป ลูกศรนะคะquestion mark ด้านล่างคือตัวอะไรเอ่ยมอม้านั่นเองค่ะอโอมออะไรนะอโอมอต่อไปค่ะตัว P ตัว P อยู่ตรงยอยักษ์นะคะเราก็เขียนยอยักษ์ลงไปตัว B ตัว B อยู่ตรงไหนเอ่ยตัว B อยู่ตรงตัวนี่ค่ะตัว B คือสระอิค่ะลูกวิ อะไรนะพอจะรู้คำศัพท์หรือยังตัวต่อไปตัว H ค่ะ H นะคะคือไม้โท ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ลูกน้ำนะคะ <coughs> ลูกน้ำนะคะคือตัวมอม้า คำนี้ก็คืออมยิ้มนั่นค่ะเด็กๆยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับใบงานนะคะวันนี้ค่ะนักเรียนค่ะสำหรับใบงานวันนี้นะคะเด็กๆให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเลยนะคะใบงานกิจกรรมแป้นพิมพ์หรรษานะคะเด็กๆนักเรียนนะคะ ในใบงานของนักเรียนนะคะลูกตรงนี้นะอาจจะมองอ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะลูกอาจจะมอง ตัวอักษรในแป้นพิมพ์นะคะไม่ชัดนะคะนักเรียนสามารถสต็อปวิดีโอหน้าจอนี้ไว้ได้นะคะลูกนะคะโอเค เมื่อเราได้ใบงานเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างแรกคือเราจะต้องอ่านคำชี้แจงค่ะเด็กๆคำชี้แจงในกิจกรรมแป้นพิมพ์หรรษาก็คือให้นักเรียนเขียนชื่อตนเองเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วดูว่าตรงกับพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวเลขหรือสัญลักษณ์ตัวใดบนแป้นพิมพ์ค่ะลูก ไม่ต้องเขียนเด็กหญิงเด็กชายนะคะให้พิมพ์ให้เขียนนะคะลูกเขียนชื่อตัวเองไปเลยอย่างเช่นครูบุ๋มชื่อรุ่งนภา แบบนี้นะคะแค่ชื่ออย่างเดียวพอนะคะลูกเพราะว่า ช่องว่างที่กำหนดไว้ให้อาจจะไม่พอถึงนามสกุลนะคะเด็กๆให้เขียนแค่ชื่อพอนะคะและนักเรียนก็เริ่มต้นเลยหาตัวแรกนะคะเขียนรอเรือลงไปก่อนนะคะลูก แล้วต่อไปตามด้วยอะไรเอ่ยตามด้วย พยัญชนะนะคะสระอุ สระอุนะคะลูกสระอุนะ แล้วนะคะเด็กๆเมื่อเราได้ชื่อ เขียนชื่อครบทุกช่องแล้วเด็กๆก็ไปหาสัญลักษณ์นะคะ อย่างเช่นรอเรือตัวแรกของครูบุ๋มนะคะก็จะเป็นตัว I นะคะครูบุ๋มก็จะค่อยๆไล่เขียนให้ครบทุกตัวนะคะเด็กๆตัว I แบบนี้โอเคไหมคะ เมื่อนักเรียนเขียนครบทุกตัวแล้วนะคะครบทุกตัวอักษรแล้วให้นักเรียนตกแต่งให้สวยงามนะคะเด็กๆค่ะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะด้านล่าง และถ้าทำใบงานเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาอวดคุณครูบุ๋มในโน้ตด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆที่เราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการใช้แป้นพิมพ์นะคะแต่เราใช้แป้นพิมพ์แบบอันปักนะคะไม่ได้ใช้ของจริงเรามาฝึกฝนในการใช้ในกระดาษนะคะ หากอยากเก่งนะคะลูกจะต้องฝึกฝนในการพิมพ์ใช้แป้นพิมพ์บ่อยๆนะคะฝึกฝนการใช้แป้นพิมพ์เพื่อจะให้เราชำนาญในการ พิมพ์ตัวอักษรนะคะเด็กๆค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆวันนี้กิจกรรมแป้นพิมพ์หรรษาสนุกไหมคะเด็กๆอย่าลืมลองไป ฝึกฝนการใช้แป้นพิมพ์นะคะลองพิมพ์ชื่อนามสกุลของตัวเองดูนะคะเวลาเราเรียนออนไลน์เราจะได้พิมพ์รายงานตัวได้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูบุ๋มต้องไปก่อนแล้วนะคะเจอกันชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ